เราดูแลตั้งแต่เพาะพันธุ์จนออกไข่จนออกตัว
ค่ะ อ่า
ใช่ เรื่องการขายไม่ต้องห่วงฮะเราจัดการหมด
ค่ะ
ซื้อเราไม่ต้องกลัวฮะ เรื่องการขาย
ค่ะ
ไม่ต้องกลัวว่าขายไม่ได้ ขายไหนเนี่ยไม่มี
<laughs> ค่ะ
มาได้เลย
สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่จตุจักร วันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ร้าน Hub and Friends forpus ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
อย่างกรงนี้ครับ เป็นสี aqua cobalt opaline นะครับ ตัวล่างนะฮะ
ค่ะ
ตัวเบนตัวบนนี้เป็น aqua opaline ครับ
ค่ะ
ใช่ อย่างเงี้ยจ่ายลูกเหมือนพ่อเหมือนแม่เลย ใช่
อายุเท่าไหร่นะคะพี่แบมมันนี้
เออเป็นนกต้นปีสองห้าครับ
ค่ะ เป็นคู่กันไหมพี่แบม
คู่กันครับคู่เมียครับ
เช็คเพศแล้วนะ
เช็คเพศแล้วครับตัวตัวตัว
ค่ะ
aqua opaline เนี่ยตัวผู้
ค่ะ
ส่วนตัว aqua cobalt opaline นะครับ ตัวเมีย
ลูกป้อนเล็กๆยังมีบ้างไหมพี่แบม
ลูกป้อนมีครับมีอันนี้คือนกโตก่อนมี
อ๋อ ยังมีนะ ค่ะ
อาหารนกดีมีคุณภาพมาแล้วค่ะ ตัวแรกก็คือบูมนกแก้ว บูม lovebird cockatiel และบูมหงส์หยกค่ะ ท่านใดที่ไปจตุจักรก็สามารถไปซื้อกันได้ค่ะ ส่วนท่านใดไม่ได้ไปจตุจักรสามารถสั่งทางออนไลน์ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะปักตะกร้าแล้วก็มีแนบลิงก์ไว้ให้นะคะ สินค้าดีมีคุณภาพจากร้านหงส์เพชรเซ็นเตอร์ค่ะ
อย่างคู่นี้ครับ อย่างคู่นี้เป็น aqua blue นะครับตัวผู้
ค่ะ
ส่วนตัวเมียนี่เป็น blue pallid ใช่ แต่โดยส่วนใหญ่นกนำเข้าจากเบลเยียมอะไรพวกนี้ครับ ตัวผู้เนี่ยจะมี split มา ใช่
อืม อันนี้คือนำเข้านะพี่แบม
อย่างคู่นี้ใช่ อย่างอย่างคู่นี้ลุ้นสนุกครับ
ค่ะ หมายถึงว่าถ้านกนำเข้ามาเนี่ยเขาจะมีสปีด
ใช่ครับ
ค่ะ อันนี้อายุเท่าไหร่นะพี่แบม
เอ่อต้นปีสองห้าเหมือนกันครับ
ค่ะ แบบนี้ก็คือขายเป็นคู่เลยใช่ไหมคะพี่แบม
คู่ได้เดี๋ยวได้ครับผม แต่ถ้าคู่แล้วก็มีส่วนลดให้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ ราคาลองมาสอบถามหน้าร้านได้เลยฮะ หรือไม่ก็ inbox มาถามได้
อ๋อ
อยากได้คู่ไหน
ค่ะ ประมาณเท่าไหร่พี่แบมถ้าคู่เนี้ย
คู่นี้เหรอครับ คู่นี้ก็ เอ่อผมเปิดอยู่สามกว่า
ค่ะ
ใช่ครับ ตัวผู้ครับเป็น aqua cobalt นะครับผม ส่วนตัวเมียครับเป็น aqua opaline
ค่ะ
อย่างคู่นี้ก็จ่ายได้หลายสีครับ
นกต้นปีเหมือนกันเหรอพี่แบม
นกต้นปีเหมือนกันครับ
เป็นนกนอกเหมือนกัน นำเข้า
ใช่ครับ เป็นนกเบลเยียมครับ
อ๋อ แล้วราคาล่ะคะพี่แบมประมาณเท่าไหร่ถ้าคู่นี้
คู่นี้เหรอครับ
ค่ะ
คู่นี้ก็สี่หมื่นกว่าครับ
ค่ะ
ใช่
ที่ที่น่าสนใจที่ว่าลุ้นลุ้นสีพิเศษได้
ลุ้นสีได้เยอะครับ ใช่ อย่างคู่นี้ครับเป็น blue pallid คู่ blue pallid ครับ
ค่ะ
ใช่ อย่างนี้ก็จ่ายเหมือนพ่อเหมือนแม่ครับ ในการทำสีไม่ต้องห่วงนะฮะซื้อกับเราเราดูแลหมดเรื่องการทำสีการจ่ายสียังไงการดูแลการเลี้ยงการเพาะพันธุ์นะครับ
ค่ะ
การขายอะไรเงี้ยไม่ต้องกลัว
มีลูกก็มาส่งได้
คือเราเรามีทางออกหมดเลย
ค่ะ
ใช่เราเราเราเปิดฟาร์มอยู่แล้วครับ
ค่ะ
รับลูกฟาร์มอยู่ไม่ต้องกลัวว่าราคามันจะขึ้นหรือราคามันจะลง คุณมีคุณเลี้ยงอย่างเดียวฮะดูแลอย่างดีออกตัวออกไข่ปุ๊บก็จบละ
ค่ะ ค่ะ ประมาณเท่าไหร่พี่แบมถ้าคู่เนี้ย
คู่นี้ก็สามหมื่นกว่าครับสี่หมื่นกว่าแล้วแต่
ค่ะ
เข้ามาคุยกันได้ครับ
ค่ะ มีหลายสีนะ
มีหลายสีมากครับ
ค่ะ
อย่างคู่นี้ครับอย่างคู่นี้ก็เป็น aqua opaline ครับคู่กับ blue pallid ครับผมใช่
ค่ะ นกต้นปีเหมือนกันเหรอคะพี่แบม
นกต้นปีเหมือนกันครับ
อ๋อวันนี้เจอแต่นกต้นปีเหรอคะพี่แบม
ใช่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราเข้าคู่กันฮะเพื่อจ่ายเป็น aqua pallid ครับ
ค่ะ
เราเอาสีจากตัวเมียเข้าหาลูกๆได้
ค่ะ นกต้นปีของพี่แบมเนี่ยอาอายุยังไม่ถึงปีใช่ไหมคะ
เอ่อใช่ครับผม
หรือว่าใกล้ปีแล้ว
เวลายุโรปอะครับเวลาเขาตีห่วงเนี่ยนกนกปลายปีสองสี่เงี้ยเขาจะตอกห่วงสองห้า
ค่ะ อ๋อ
ใช่ครับเขาก็คือจะกระก้ำกึ่งมาใช่ครับ
ก้ำกึ่ง
เวลานับนกยุโรปก็คือดูที่ห่วงเป็นหลัก
ค่ะ
ใช่ เราจะนับต้นปีเอา
แล้วคู่นี้ราคาเท่าไหร่นะคะพี่แบม
คู่นี้เหรอครับก็สี่หมื่นกว่าครับ
ค่ะ
ใช่
ราคาก็อยู่ที่สีนะ
อยู่ที่สีใช่ครับ
ค่ะ
คู่นี้เหมือนกันครับพี่ เนี่ยอย่างเงี้ยเราต้องการให้ให้เขาจ่ายเป็น aqua cobalt pallid ครับ แล้วก็จับคู่ขาหนึ่งเป็น
ค่ะ
aqua cobalt ครับขาหนึ่งเป็น blue pallid
ค่ะ
ใช่
แล้วในเรื่องของราคาคู่นี้ล่ะคะพี่แบมประมาณเท่าไหร่อ๋อสี่หมื่นกว่า
ก็สี่หมื่นกว่าครับ ใช่
ค่ะ ถ้าลูกค้าอยากจะสลับคู่ตามนี้ก็ได้ใช่ไหมคะอ่าก็ปรึกษาพี่แบมได้
ได้ครับได้คือคือบางครั้งเรามาคุยกันว่าเขาต้องการออกสีไหน
ค่ะ อ่า
เราเราสามารถจับเป็นคู่เขาได้ครับ
ค่ะ
เราก็จับตามตลาดที่ต้องการตอนนี้ก็ aqua pallid ครับ aqua pallid aqua opaline aqua cross อะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ อ่า
อย่างคู่นี้เป็น aqua blue ครับคู่กับ albino อย่างเงี้ยจับคู่ไว้เพื่ออะไรเพื่อทำเป็นลูก
ค่ะ ค่ะ
split ครับ ทำพวก creamino ทำพวก
อ๋อ
ino ที่มี turquoise อะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ
ใช่
แล้วราคาคู่นี้ล่ะพี่แบม
คู่นี้ก็สี่หมื่นกว่าเหมือนกันครับ
ค่ะ
ใช่เพราะเราลุ้นตัวผู้ครับตัวผู้เนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยนกนอกเนี่ยมันติด
อืม
split อยู่แล้ว
อ่า
ใช่ครับ
ค่ะ ทุกคู่มีลุ้นเหมือนกันหมดไหมพี่แบม
มีลุ้นหมดเลยครับใช่
อ๋อ มีเยอะมากเลยเนาะตอนเนี้ย
ใช่ครับ
ค่ะ
อย่างคู่นี้ตัวผู้เป็น blue pallid ino นะฮะส่วนตัวเมียเนี่ยเป็น
ค่ะ
cobalt pallid ครับ
ค่ะ
อย่างคู่นี้จ่ายลูกสีสูงเพราะว่าซีรีส์เขาสูงอยู่แล้วด้วย
ค่ะ
นะครับ
แล้วราคาล่ะพี่แบมถ้าคู่เนี้ย
คู่นี้หกหมื่นกว่าครับ
ค่ะ
ใช่
ตอนนี้สีอะไรพี่แบมที่กำลังนิยมเลยอะค่ะตอนนี้ที่ได้รับความนิยม
จริงๆในมองอะครับ
ค่ะ
ในมองเนี่ยเมืองนอกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกาหลีญี่ปุ่น ในโซนเอเชียทั้งหมดอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
จีนเนี่ยตลาดใหญ่
อ่า
เล่นทุกสี
อ๋อทุกสีตอนนี้นะ
ทุกสีครับใช่
ค่ะ
แต่ขึ้นอยู่ที่ว่าเอ่อตลาดที่นู่นน่ะเจ้าของตลาดแต่ละคนเล่นสีไม่เหมือนกัน
อื
ใช่ครับ
ม ตลาดต่างประเทศก็ยังต้องการเยอะนะตอนนี้
เยอะครับแต่ว่าคราวนี้เราก็ต้องมองอนาคตให้ได้ว่าสีไหนมันจะมา
ค่ะ อ่า อืม
ใช่
มันก็น่าจะยังไปได้เรื่อยๆใช่ไหมพี่แบมราคา
มันไปได้เรื่อยๆไหมขึ้นอยู่การพัฒนาสีครับขึ้นอยู่ที่สีสันขึ้นอยู่ด้วย
อ่า
body นกหลายๆอย่าง
ค่ะ
แต่เราดูแลหมดฮะทางร้านเราดูแลหมดเพราะว่า
ค่ะ
เราดูแลตั้งแต่เพาะพันธุ์จนออกไข่จนออกตัว
ค่ะ อ่า
ใช่เรื่องการขายไม่ต้องห่วงฮะเราจัดการหมด
ค่ะ
ซื้อเราไม่ต้องกลัวฮะเรื่องการขายไม่ต้องกลัวว่าขายไม่ได้
ค่ะ
ขายไหนเนี่ยไม่มี
<laughs> ค่ะ
มาได้เลย
ปรึกษาได้ตลอดนะ
ใช่ครับคือเวลาซื้อเราอะครับไม่ต้องกลัวเลยยันออกลูกครับยันขายเลย
ค่ะ
ไม่ต้องมานั่งหาว่าจะขายใครจะขายเท่าไหร่อะไรยังไงอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เรารับหมด
ผลิตให้ได้ลูกอย่างเดียว
มีผลิตอย่างเดียวครับ
ค่ะ
ดูแลให้เราคือเราเราทำลักษณะดูแลให้เรา
อ่า ค่ะ
ใช่ครับ ครับผมอย่างเขียว อย่างเขียวนะครับอย่างเงี้ยอ่า
ค่ะ
starter ลองดูก่อนได้ครับคู่นึงก็สองหมื่นกว่าบาท
ค่ะ อ่า
คือคือข้อดีของนกยุโรปเนี่ย
ค่ะ
อย่างเขียวพวกนี้ครับมันมีลูก split ติด โชคดีๆนี่อ่า
อืม
split aqua มาเลยก็มี
โอ
split cross เลยก็มี
้
split pallid อะไรพวกนี้ครับในตัวมันมีอยู่
อืมค่ะ
อย่างนกพวกนี้ครับปีหน้าก็ออกแล้วครับฤดูเนี้ยใช่ก็พร้อมจ่ายออกแล้ว
ค่ะ โอ้ยนี่ก็ลุ้น split ได้อีกนะ
ใช่ครับคือคือเราเราจะมอง
ค่ะ
มองนกออกมองโดยโดยกายภาพรวมๆก่อนใช่ครับ
ค่ะ
อย่างกรงเนี้ยครับเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยลูติโน่ฮะที่อยู่ใกล้มือผมเนี่ยเป็นป้อนสองมื้อ
ค่ะ ค่ะ
เล่นได้แล้วเขาเชื่องนะตัวเนี้ย
อ่าเชื่องน่ารักน่ารักเลย
ใช่ ส่วนตัวขาวเป็น albino เพศผู้ครับ
ค่ะ
ใช่
โอ้ ตัวใหญ่ๆเลย
อันนี้ป้อนสี่มื้ออยู่ตัวสีขาวครับป้อนสี่มื้ออยู่
ค่ะ โอ้ หลงมาเหรอลูก <laughs> ค่ะโอ้โห
หลงครับผม
เยอะๆเลยคือเดือนอะไรอ่ะพี่แบมถ้าลูกป้อนจะเข้าเต็มเลยอะ
จริงๆแล้วลูกป้อนที่จะเข้าเยอะๆครับก็ตั้งแต่ปลายกุมภามาก็ก็เริ่มเยอะแล้วครับ
ค่ะกุมภาปลายกุมภามีนา
ใช่ใช่ครับบางบางบางบ้านตอนนี้ครับอย่างลูกฟาร์มผมเนี่ย
ค่ะ อ่า ค่ะ
อย่างธันวานี่ก็เริ่มแล้วนะฮะเริ่มไข่กันแล้ว
ค่ะ โอ้ แล้วแต่นะบางบ้านก็มาเร็วมาช้า
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ
อืมแล้วเนี่ยความน่ารักเขาเยอะครับมองครับ
ค่ะ ไซส์นี้กำลังฝึกเลยไหมพี่แบม
กำลังฝึกเลยครับสองมื้อเนี่ยครับ
อ้าวเต็มกล้องเลยค่ะ แล้วราคาล่ะคะพี่แบม
อ่าอย่างตัวผู้ครับอย่างลูติโน่ตัวผู้เนี่ยสองหมื่นสี่
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดตัวเมียก็อยู่สองหมื่นสองหมื่นสอง
<laughs> ค่ะโอ้วุ่นวายเต็มเลย
ใช่ครับ
<laughs> กำลังซนเลย กำลังฝึกด้วยนะ
กำลังฝึกครับ
ค่ะ
ใช้กำลังป้อนกำลังซน
เพศผู้เพศเมีย
ใช่ครับผู้จะแพงกว่า
พูดเก่งกันไหม
เออพูดได้เหมือนกันครับทั้งผู้ทั้งเมียใช่
พูดได้เหมือนกันอ่าแต่ถ้า
แต่โดยส่วนใหญ่ตัวตัวผู้อ่ะมันจะปากไวกว่า
อืม ค่ะ แล้วในส่วนของราคาเพศ
ราคาผู้แพงกว่าครับ
ผู้แพงกว่า
ใช่ผู้แพงกว่า
หายากกว่าเหรอพี่แบม ออกมาน้อย
มันออกน้อยกว่าครับ
อืม
ตัวผู้ออกน้อยกว่า
ค่ะ เพศผู้ก็จะราคาสูงกว่า
ใช่สูงกว่าครับ
ค่ะ
ในมองนะฮะ
อ่า
เพราะการจ่ายก็จ่ายแบบเช็คลิงก์
ค่ะ
อย่างกรงเนี้ย blue cross ครับ
ค่ะ
ใช่ blue cross ครับ
สวยๆเลย
กับ green opaline แล้วก็ albino ครับ
ค่ะ
ไซส์นี้ก็ป้อนน้อยแล้วครับป้อนเสริมมื้อนึง
อายุ อ๋อ ป้อนเสริมหนึ่งมื้อ
ใช่ เหลือมื้อเดียวแล้วครับ
ค่ะ
ใช่
<laughs> ตัวอ้วนมากเลยอะ ราคาเท่าไหร่นะคะพี่แบมถ้าไซส์นี้
เอ่ออย่าง blue cross นะครับสองหมื่นห้าครับ
ค่ะ
อย่าง green opaline ก็อยู่หมื่นหก
ค่ะ อันนี้พี่แบมก็คือเช็คเพศแล้วนะ
เช็คเพศหมดแล้วครับใช่ครับ
อ๋อเช็คเพศให้หมดแล้ว ค่ะ ของพี่แบมเองก็สามารถจัดส่งได้ทุกจังหวัดนะ
ทุกจังหวัดครับใช่
ค่ะ มีลูก อ่า ก็รับซื้อคืน
ใช่ครับ
ค่ะ
อย่างกรงเนี้ยครับเป็น blue opaline ครับ blue normal แล้วก็ green opaline ครับ
ค่ะ
ใช่
<laughs> กำลังซนเลย
อันนี้อันนี้นกป้อนเสริมหนึ่งมื้อ
ค่ะ อ่า หนึ่งมื้อค่ะ
หนึ่งมื้อครับผม
อ่า ค่ะ <laughs> โอ้ย กำลังน่ารักเลย <laughs> เริ่มแทะเองแล้วเนาะพี่แบมอันเนี้ย
แท้แท้เก่งแล้วครับพวกนี้แท้เก่งแล้วแค่ป้อนเสริม
ค่ะเก่งแล้วนะ ค่ะ กำลังซนเลย มีหลายสีให้เลือกเลยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
อย่างกรงเนี้ยครับเป็นนกแก้วไลโอเลตครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เพิ่งหย่านม
อ่า
เอาไปฝึกได้เลยครับ
ค่ะ
ใช่ในกรงนี้ก็มีเอ่อ cobalt grey wing ครับ
ค่ะ
แล้วก็ cobalt lutino dark green ครับ
ค่ะ
ใช่เป็นนกแก้วที่เสียงเบานะพูดได้
ค่ะ
ตัวเล็กครับคอนโดเหมาะเลย
ค่ะ ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะพี่แบมเนี้ย
สามพันครับผม
สี อ่า แล้ว
dark green ครับเริ่มต้น
อ๋อ เริ่มต้น
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วสีเหลือง
สีเหลืองสี่พันห้าครับลูติโน
อยู่ที่สีเหมือนกันราคา
อยู่ที่สีครับใช่
ค่ะ
นกสีเนี่ยอยู่ที่สีเลย
ค่ะ เสียงเบา
เสียงเขาน่ารักครับเขาพูดเนี่ยน่ารักใครใครได้เลี้ยงไลโอเลตก็จะบอกว่าน่ารักครับ
<laughs> น่ารัก เสียงเบา พูดได้
ใช่ครับ กรงนี้ sun conure ครับผม
ค่ะ
ที่ร้านผมตรวจเพศแล้วนะครับทั้งเพศผู้และเพศเมียอย่างอย่างกรงเนี้ยมีผู้สองเมียหนึ่ง
ก็ผู้สอง
ผู้สามพันสองผู้สามพันสองเมียสามพันห้าครับ
ค่ะเช็คเพศแล้วนะ
ใช่ เช็คเพศแล้วครับ
ค่ะโอ้โห อย่างได้เพศเมียเนี่ยนะหายากอยู่เหมือนกันนะ
ใช่เมียหายากครับ
ค่ะ มีเข้ามาตลอดไหมพี่ถ้า sun conure
เรื่อยๆครับพี่
ค่ะ
ใช่
<laughs> มาแล้วมาแล้ว <laughs>
อันนี้ก็ยังป้อนอยู่สามมื้อครับ
ค่ะ
อันนี้อเมซอนครับผม
ค่ะ
ตัวเมีย blue front สามปีครับ
ค่ะ
ใช่
กินอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย่ค่ะ
ใช ทุกห้าโมงเย็นเขาจะโวยวายครับ
โอ้ ยังไงพี่แบม
จะเรียกจะเรียกลูกค้าทุกตอนห้าโมงเย็นตลอด
<laughs> ทำไมงั้นน่ะไม่เรียกตอนเช้าล่ะลูก
เช้าไม่เรียกครับพอห้าโมงจะเรียกก่อน
เออ <laughs> เขาพูดได้ไหมอันเนี้ย
เออไม่ได้ครับอันนี้อันนี้ตอนเด็กไม่ได้สอนเขา
อ่ะ อ๋อโตแล้วนะ
ใช่ครับ
<laughs> แล้วเรียกคือยังไงพี่แบม
อะไรนะฮะ
เรียกลูกค้าตอนเย็นนี่คือทำไง
โวยวายอย่างเดียวเลยครับผม แต่เขาน่ารักเขาน่ารัก
<laughs> ค่ะ เพศเมียนะ
เพศเมียครับสามปี
ค่ะ ราคาเท่าไหร่นะคะ
เอ่อสี่หมื่นสองครับ
ค่ะตอนนี้แทะอย่างเดียวเลยไม่สนใจเลย
อันนี้แทะหูกวางครับ
นกทุกประเภททานหูฟางได้ไหมครับ
<laughs>
ทานได้ครับหูกวางเนี่ยเป็น เป็นเอ่อพืชเอ่อเป็นผลไม้ที่ดีฮะเป็นพืชชนิดหนึ่งที่ดี
ค่ะ อืม
แต่ละสีแต่ละสีเขียวเนี่ยให้คุณค่าทางอาหารแบบหนึ่ง
อ่า
นะครับแห้งเนี่ยก็ให้คุณค่าแบบหนึ่งสีออกดำเนี่ยให้คุณค่าอีกแบบหนึ่งใช่ครับ
อ๋อ ค่ะ นก
ดีครับ
นกเล็กเขาก็ก็แทะได้ไหมพี่แบม
แทะได้ครับแทะได้หมด
อย่างฟอร์พัดเนี่ยเหรอ
ฟอพัดก็ได้ครับฟอพัดก็กินดี
อ๋อ ก็ใส่ไว้เขาเขาก็แทะแทะไปของเขาเรื่อย
เขาแทะของเขาเองเลยครับใช่
อ่า ค่ะ
ทิ้งให้เขาได้เลยครับล้างให้สะอาดโดยปกติ
ค่ะ อ่า
หูกวางไม่ค่อยมีอันนี้อยู่นะส่วนมากจะเป็นฝุ่นติดขนเท่านั้นเอง
ค่ะ
นกกินได้ดีครับ
ค่ะแทะอย่างเดียวเลยจะหมดแล้วน่ะ <laughs>
อย่างกรงเนี้ยครับกรงนี้ก็คือนกแก้วครับฮันมาคอ
ค่ะ
ใช่ครับ เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งครับที่น่าเลี้ยงนะครับอนาคตดี
ค่ะ
พูดเก่งครับบินอิสระได้ดี ใช่
อายุเท่าไหร่พี่แบมมันเนี้ย
ตัวนี้อะครับจะสี่เดือนแล้วครับ
อ๋อจะสี่เดือนค่ะ
ใช่แต่ก็ยังอ้อนกินอยู่ครับ
อ๋อ
ใช่เขาอ้อน
ยังขอกินอาหารลูกป้อนเงี้ยเหรอคะ
กินเก่งครับกินเก่งอยู่
ค่ะ
จะลดเหลือสองมื้อก็ไม่ยอม
ค่ะ
เขาอ้อนกิน
อ๋อขอกินขอกิน
ใช่ครับ
กำลังฝึกเลยไหมพี่ไซส์เนี้ย
อันนี้เริ่มพูดแล้วครับหันครับ
ค่ะ อ๋อหันครับ
หันครับก่อนลูกหันครับ แม่ครับก่อนแม่จ๋าแม่ก่อนเร็ว พูดครับสองตัวนี้พูดแล้ว
<laughs> ค่ะ อ่าพูดแล้วนะ
ใครอยากได้นกพูดเอาไปได้เขาเริ่มพูดแล้วครับ
ค่ะอ่าอายกล้องไปแล้วตอนนี้ไม่พูดเลย
ใช่
ราคาเท่าไหร่นะคะพี่แบม
หนึ่งหมื่นแปดพันครับผม
ค่ะเช็คเพศแล้ว
มีใบตรวจเพศให้เพศผู้ครับ
ค่ะ เพศผู้กับเพศเมียจะราคาต่างกันไหมพี่แบม
เพศเมียก็จะสูงกว่านิดนึงครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับลูก แม่จ๋าก่อนแม่จ๋าก่อน สวัสดีครับยังอะลูกสวัสดีครับยัง
<chuckles>
อย่างกรงเนี้ยครับก็เป็นลูกป้อนเซเนกัลครับผม ใช่เป็นนกที่พูดได้นะ
ค่ะ
ราคาจับต้องได้ง่ายครับ
เออเด็กจิ๋ว
มีเพศผู้และเพศเมียครับในนี้
อ่า
มี อย่างตัวน้องครับตัวน้องสองตัวเนี่ยเป็นเพศเมียตัวโตสุดเป็นเพศผู้ครับ
ค่ะ อ๋อพี่เป็นเพศผู้
ใช่พี่เป็นเพศผู้ครับผมอันนี้คอกเดียวกัน
ค่ะ อ่าค่ะ
ใช่ เวลาขนเต็มเนี่ยจะเหมือนกรงบน เดี๋ยวผมถ่ายขนเต็มให้ดู
ค่ะ อ่า
กำลังฝึกนะครับอย่างนี้ป้อนสี่มื้อ
ค่ะ
ใช
สายนี้ส่งต่างจังหวัดได้ไหมพี่แบม
่ ถ้าถ้าแบบไม่แบบ
ไม่ไกลค่ะ
อย่างไซส์นี้นะครับ อย่างไซส์เนี่ยป้อนสี่มื้อเนี่ย ถ้าไม่เกินหกชั่วโมงเนี่ยในการขนส่งเนี่ยได้
อ่า
ก็คือส่งเช้าถึงบ่ายส่งบ่ายถึงเย็นเงี้ยได้ใช่ครับเพราะว่าเพราะว่าเขายังเล็กเกินแล้วก็ช่วงนี้ช่วงหน้าหนาวด้วย
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
ราคาเท่าไหร่นะคะถ้าไซส์นี้
เอ่อเจ็ดพันห้าครับผม
ค่ะเพศผู้เพศเมียราคาเดียวกันค่ะ
ใช่เท่ากันครับเจ็ดพันห้า อย่างตัวนี้ครับก็ยังป้อนอยู่
อ่า
อย่างเงี้ยคนมีเวลาป้อนน้อยครับอันนี้ไปได้
ค่ะ
สามมื้อจะเหลือสองมื้อแล้ว
อ๋อเหลือสองมื้อค่ะ
ใช่ อย่างเงี้ยก็เพศผู้ครับ
ค่ะ
เพศผู้
แล้วราคาต่างกันไหมพี่แบม
ไม่ครับของผมขายราคาเสมอจนกว่าเป็นนกทำเองใช่
อ๋อค่ะ ตัวนี้เริ่มฝึกพูดไหมพี่แบม
ยังครับพวกนี้พูดประมาณห้าหกเดือนไปแล้วครับ
ยัง ค่ะเชื่องนะ
เชื่องเชื่องครับตัวนี้
ค่ะกำลังฝึกเลยนะ
กำลังฝึกเลย
เชื่องเชื่องกำลังฝึกเลยค่ะ
ถ้ามีเวลาป้อนอย่างเงี้ยก็ไซส์ขนหนามไปแต่ถ้าไม่เวลาป้อนอย่างเงี้ยครับสามมื้อจะเหลือสองมื้ออย่างเงี้ยได้
ค่ะ
เป็นนกน่ารักนะฮะเซเนกัล
เป็นนกฤดูไหมคะ
เป็นฤดูครับ แต่บางช่วงก็มีหลุดบางบางบางบ้านก็มีหลุดหลุดเหมือนกัน
อ๋อค่ะ
แอ forpus นะครับแต่ว่าช่วงนี้อากาศมันเย็นลมมันแรงผมเลยเอาใส่ตู้ปรับอุณหภูมิเขา
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ใช่ลมมันแรงฮะนกเล็กก็นกลูกป้อนก็จะจะสู้ลมไม่ไหวเราเลยใส่ตู้กกให้เขา
ลมแรงนะ อากาศ ค่ะ
เหมือนเดิมครับ forpus ห้าร้อยเจ็ดร้อยพันหนึ่ง
ค่ะ
pied ก็ไล่ตั้งแต่พันพันห้าสองพันไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ
ขึ้นอยู่ที่ความสวย แต่ชอบแบบไหนก็ทักมาได้
ฟอร์พัดก็มีเยอะนะ
เยอะเรื่อยๆครับมีเรื่อย
ค่ะ
อันนั้นอันนั้นสีอะไรครับขาวไทยอะไรครับ
ๆตัวไหนครับขาวด่างๆใช่ไหมครับหรือไดสุดตัวที่อยู่ในถ้วยเนี่ยครับ
ครับผม ตัวที่อยู่ในถ้วย
het morph ครับผม
เฮฟเมิร์ฟอะครับ
ใช่ het morph
ราคาเท่าไหร่พี่แบมอันเนี้ย
อย่างตัวนี้ก็อยู่ สองพันห้าร้อย ครับ
ค่ะ
อย่างในในกรงเนี่ยครับในถ้วยเนี่ย
ค่ะ
เป็น dilute ครับ
ค่ะ
ใช่ เป็น dilute turquoise แต่ด้วยว่าสีเขาเหลืองจัดเนี่ยเพราะว่าพ่อแม่เขาครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ อ่า
เป็น dilute ชน dilute
ค่ะ
สีก็เลยเหลืองมากอะไรเงี้ยครับ
โอ้ อันนี้คอกเดียวกันใช่ไหมพี่แบม
คอกเดียวกันคอกเดียวกันสองตัวครับอีกสองตัวไม่ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่
ค่ะ ราคาเท่าไหร่นะ
เป็นนกที่ได้ความนิยมตลอด
ค่ะ
เลี้ยงง่ายดูแลง่ายครับ ฝึกง่ายอะไรเงี้ย
ค่ะ
เขาน่ารัก
ราคาเท่าไหร่นะคะพี่แบม
dilute ตอนนี้ก็อยู่แปดร้อยพันหนึ่งครับ
อ๋อแปดร้อยถึงหนึ่งพัน
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะน่ารักอะนะ
ถ้าสี turquoise น้อยๆจางๆก็แปดร้อยถ้าเข้มหน่อยก็พันหนึ่ง
<chuckles> อ๋อเด็กจิ๋วเลย
อย่างเงี้ยสีเขาน่ารักครับหวานก็อยู่พันหนึ่ง
ค่ะช่วงนี้ forpus ออกเยอะไหมคะพี่แบม
ก็ตอนนี้ตอนนี้หนาวอะครับบางครั้งก็โคมเยอะบ้าง
หน้าหนาวอย่างเงี้ย ค่ะ
ก็หลังๆเนี่ยพี่ว่าน่าจะเยอะเนี่ยหลังหลังหลังธันวาไปแล้วพี่ว่าน่าจะเยอะ
ค่ะ ค่ะ เพราะเห็นช่วงนี้ก็ว่า forpus ขาดกันเหมือนกันเนาะพอหน้าอากาศมันเปลี่ยนก็จะไม่ค่อยออกนะ
ใช่ครับ จะเปลี่ยนคือบางครั้งคือด้วยไข่เขาใบเล็กอะครับ
ค่ะ
เขาก็จะมีผลกับกับอากาศ
อืม ค่ะ
อย่างกรงนี้ครับ อย่างกรงนี้ก็เป็น fallow ครับ pied fallow ใช่ อันนี้นกโตครับ
อ๋อโต
นกโตครับ นกปีแล้ว
ค่ะ อ๋อนกปีแล้วนะ
ใช่ พร้อมครับ
ค่ะ
จับคู่ได้เลย
อ่า ค่ะ
แต่ตอนนี้จะเหลือตัวผู้มากกว่าตัวเมีย
<laughs> ราคาเท่าไหร่นะคะพี่
เอ่ออย่างกรงนี้เริ่มต้นที่หนึ่งพันครับ
ค่ะ
ใช่พันพันห้าครับ
ค่ะ
หลูดครับผม
ค่ะ
ใช่ dilute ก็พันหนึ่งครับ แล้วก็พวก pied pied ก็พันห้า
โอ
นะครับพัน้ห้าสองพัน
ค่ะโต
แล้วแต่ความน่ารัก
นกโต
เป็นนกโตเหมือนกันครับ
โอ้น่ารักเชียวนะยืนโอ้โอ้หนาวด้วยจะหลับด้วย <laughs> โอ้โห
อากาศเย็น อย่างกรงเนี้ยครับ พวก heavy pied ฝั่ง green ครับผม
ค่ะ
ใช่ครับ มี pied dark เอ่อมี het dark มี het olive ครับ
โอ้สวยเลยค่ะ
ใช่ แต่ส่วนมากเป็นตัวผู้
ค่ะ
บางคนชอบสายแบบ pied เหลืองๆก็ต้องเป็นฝั่ง green
ค่ะ ราคาเท่าไหร่นะพี่แบม
ก็อยู่พันห้า สองพันครับประมาณนี้
ค่ะ
อย่างกรงเนี้ยครับผมเป็นลูกป้อนนะฮะยังป้อนอยู่สองมื้อ
ค่ะ
ใช่ ก็มี pied mauve ter ครับ ส่วนมากจะเป็นพวก pied mauve ter เป็นพวก dilute ครับ
ค่ะ
pied couleur อะไรพวกนี้ครับ พวกนี้เข้ามาดูได้ครับ ใช่ ป้อนน้อยมื้อแล้วฮะ
ค่ะ ราคาก็อยู่ที่สี่นะ
ราคาอยู่ที่สีเลยครับ
เริ่มต้นเท่าไหร่นะพี่แบมอันเนี้ย
อย่างกรงนี้ก็สีธรรมดา normal อย่างเงี้ยครับ normal อย่างเงี้ยก็อยู่หกร้อยใช่ครับ
อ่า normal ค่ะ ค่ะ ร้านพี่แบมเปิดวันอะไรบ้างนะคะ
ตอนนี้ครับ ถ้าเอาชัวร์ๆนะ วันพุธครับผม
ค่ะ ค่ะ
พุธถึงศุกร์เนี่ย เราเปิด สิบเอ็ดโมงถึงหกโมงเย็นแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์นะครับ
ค่ะ
เราเปิด สิบโมงถึงหนึ่งทุ่ม
ค่ะ ร้านก็จะอยู่
ตรงประตูทางเข้ามิกเลยครับ
ค่ะ
ตรงเอ่อตรงประตูวสันต์ครับเรียกประตูวสันต์
ค่ะ ช่อง
มาไม่ถูกไงโทรมาได้ครับ หรือว่าอยู่แถวไหนก็โทรมาได้ครับ
ค่ะ
ถ้าไม่สะดวกมาเราจะส่งได้
ค่ะจะส่งได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
ค่ะ เดี๋ยวช่องทางการติดต่อกับทางร้านนะคะ เอฟ ซี สามารถกดดูได้ที่เพิ่มเติมใกล้ๆกับคอมเมนต์นะคะ
ใช่ครับ